เสียความฝันเสีย 1,500
เออ
คันเสียเด็กน้อยเสีย 150
เออ
คันเสียพระนี่เสียสาเสียไส้
<laughs> เออ นี่ละ
เออ
ลุงชาย แข้วเจ้าบ่มีอะ เจ้าเป็นหยังคือไปใส่แข้วปลอม
เคยใส่แล้ว
เคยใส่แล้ว
เป็นไงบัดเนี่ย
จักหมอเอาแข้วหยังมาให้ชายใส่ดอก
เออ
เอา
ตื่นขึ้นมายามเช้าคิดอยากกินตั้งแต่ขี้ยังวะ
<laughs> เขาเอาแข้วหยังใส่วะเนี่ย
เกี่ยวสิแข้วหมาตั๊ว ก็หมามันกินขี้เนาะ
ที่ไหนเลยเขาเอาแข้วหมามาใส่ให้
กูรักมึง มึงก็รู้ว่ากูรัก มึงมาหักอกกูได้ไม่อายหมา กูอุตส่าห์รักมึงถนอมมึงดั่งดวงตา อีใจหมา อีใจชั่ว มึงตั๋วกู
ครับ
ผู้สาวงามบ่
โอ้ งามๆ แบบนี้ไปขี่ใส่หน้านะ
บ่เหม็นบ่
ไม่ เผื่อมันงามนะ
คันเจ้าได้เมียจังซี่เด้
ฮะ
คันเจ้าได้เมียจังซี่เด้
สิบ่ให้เธอลุกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลย สิกอดน้องให้สมอุรา ฝนตกมาก็สิบ่ให้น้องแข่ง
เฮ็ดหยัง สิเฮ็ดหยัง
สินอนกอดเธอซื่อๆ นี่แหละ นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นแดก ทำงานเหงื่อไม่แตก แดกเหงื่อย้อย บักใดเดี๋ยวนี้ว่าเราบ่ดี มันมีดีเด้
ดีหม่องใด
เอ้า มึงบ่เห็นบ่ข้างขวดเขาเขียนว่ามันมีดีกรี เออ มันมีดีกรี
ยกยก
กินเท่าใดยังจะแซ่บ บ่เห็นมันอ่อนมันเพลีย
เออ
เราอะ ถ้ามีอำนาจ แท้อำนาจไม่เป็นประโยชน์ มันก็จะเป็นอำนวย อำนวยหัวขาด อำนาจหัวควายนั่นแหละ เมื่อมีต้นก็มีดอกออกเป็นฝ้าย มองทางไร่เมื่อฝ้ายออกเป็นดอกผล สีนั้นขาวบริสุทธิ์ประดุจคน ที่ชื่อชายแต่รักฝ้ายไม่หน่ายเลย
ลุงชาย แข้วเจ้าบ่มีอะ เจ้าเป็นหยังคือไปใส่แข้วปลอม
เคยใส่แล้ว
เคยใส่แล้ว
เป็นไงบัดเนี่ย
จักหมอเอาแข้วหยังมาให้ชายใส่ดอก
เออ
เอา
ตื่นขึ้นมายามเช้าคิดอยากกินตั้งแต่ขี้ยังวะ
เขาเอาแข้วหยังใส่วะเนี่ย
เกี่ยวสิแข้วหมาตั๊ว ก็หมามันกินขี้นะ
ที่ไหนเลยเขาเอาแข้วหมามาใส่ให้
เออ ขี่รถไฟกลับบ้าน
ไฟกลับบ้าน
เออ
ไก่บ้านครับ ไก่บ้าน
เออ
เขามาขายไก่บ้านบ่
เขามาขายไก่บ้าน
อ๋อ
เอากับเธอนอนพอดี ก็เลยบอกมันว่า กูฮู้แล้ว มึงเอาไก่บ้านมาขาย มึงบ่มีปัญญาเอาไก่ป่ามาดอก
เออ แต่ว่าที่ไหนที่ไหน
ไม่ มันก็เลาะออกเบิดหวีเลยแหละ
<laughs> เป็นหยังล่ะ
ยังเขาเลาะแข้วออกหมดบ่
เอ้ย ขนาดมุดอยู่ใต้โต๊ะมันจับขาดึงออกมาอีก หยุมเอาตัวบาด
บัดสุดท้ายแข้วก็เลยบ่เหลือ
โอ้ย ก็จังซี่แหละ จังเห็นเห็นนี่ บ่เหลือพอเล่น จอกที่หนึ่ง เพื่อลืมเมียเก่า จอกที่สอง เพื่อมองหาเมียใหม่ จอกที่สาม ไม่ต้องสนว่าเป็นเมียของใคร จอกที่สี่ ดีใจที่ได้เมียเขามาครอง สุขีมั่น เสมอมันคือแก คันบ่อยากให้ลูกแพ้ เซาแหย่เซาแทง ถึงหน้าตาสิบ่ดี แข้วบ่มี แต่บักแอวยังหนุ่มอยู่เด้ เสาเก้าต้นเนี่ย เอามันกวนหยุ่นๆ คืออูเลยก็ได้
ขอจะมุกกระโดด
อ่ะ แต่สุขใดไหนจะเท่าเรานั่งขี้ สูบบุหรี่ก้นกองของสุขสม ขี้ไปเบ่งไปใจระทม ออกแต่ลมขี้ไม่ออกชอบช้ำใจ
เออ